Löysitkö sä mitään mielenkiintoista?
หึ
Löysitkö tykkejä?
Ei löysi.
Täällä on kyllä kaiken näköisiä romuja, mutta ei tykkejä.
Ei tämä ei tykki. Eri.
Ei se on käsikranaatti.
Sä voi maksaa.
Nie są takimi ratownikami, nie? Tylko różnie jeżdżą, nie? A tak świnie.
อันนี้นะเจ้าก็จะเป็นร้านขายของฝากนะเจ้า แล้วแถบนี้ก็จะคือจะมีร้านซูชิแล้วก็จะมีร้านไทยอยู่ตรงนี้นะเจ้าเดี๋ยวจะเห็นเนี่ย เห็นปะอยู่ตรงนี้ อันนี้ซูชิ ฝั่งนู่นก็ซูชิ ไปอีกฝั่งเดินตรงไปอีกก็คือจะเป็นลาวไทยนะเจ้า เป็นลาวไทย restaurant อันฝั่งนู่นก็จะเป็น museum เดี๋ยวแอปเปิลจะเดินไปตรงฝั่งนู่นนะเจ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงแรม Holiday Inn ภาษาอาจจะอ่านยากหน่อยเนาะ กดัญสก์ แอปเปิลก็พยายามจะอ่านนั่นแหละ แต่แบบด้วยความที่ประเทศนี้นะเจ้า มันจะเป็นประเทศที่แบบสงครามอะสมัยตะเมินน่ะเนาะ แล้วเป็นประเทศที่แบบหายไปจากโลกเนี่ย แบบเป็นแผนที่โลกอะหายไปจากแผนที่โลกเลยอะดูดิ เอาอีกแกไอ้รถนี่นะน่าฮักดีนี่ จะ